โอ้โห เอ๊ะผมว่าท่านอธิการครับขออนุญาต
วันนี้จะมาด้วยอาจารย์จริงๆอ่ะ
อ้าวแก้ว
อาจารย์มาหาผมอยู่ครับ
อาจารย์กนกศักดิ์แกตั้งสองคนยังไม่ได้แก้วเลย เอายังอ่ะ
หมดยังครับหมดยังครับ
อาจารย์กนกศักดิ์ประกาศหาแก้ววันนี้
ยักษ์มา
อ้าวแก้วแก้วแก้วไม่เป็นภาพที่ไม่ได้หรอกภาพนี้เป็นภาพอลังการ
เย่
มา
หนึ่งสองสาม
เฮ้รู้สึกจะเฮบ่อยนะ
ช่วย
สว่างมากเลยพี่ไม่ต้องช่วยหนูก็ได้
คราวนี้คงมา
ใครจะมอบดอกไม้ก็มอบเลย
ไหนคุณการไปไหนแล้ว
แหมมองหากัน
อ้าวบรรดาญาติขอเชิญมอบดอกไม้ได้เลยครับ มอบตอนไหนก็ได้ฮะมอบกับใครก็ได้
ดอกไม้ดอกไม้อยู่ข้างล่าง ดอกไม้
ดอกไม้มาดอกไม้มาบนเวทีก็ได้นะตอนนี้เวทีว่างแล้วครับ ใครอยากถ่ายรูปกับหลวงพ่ออย่าไปถือแก้วนะ ไปนั่งถ่ายได้เฉยๆ
เดี๋ยวครับ
เอาเดี๋ยวมอบดอกไม้กันบนเวทีเลยนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรวมตัวกันหน้าตึกนะครับ
ถ่ายมุมใหม่มุมนี้ก่อนดิ
เดี๋ยวเราจะไปโยนหมวกกันหน้าตึกนะ
ไม่เอาเอากล้องนี้เลย
ดอกไม้อยู่ข้างล่าง
จะส่งส่วนตัวไปให้หลวงพ่อใหญ่
แอน
เอาของเจยุ ดอกไม้ให้เจยุหน่อยเจยุ
ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้ว กาแฟ
หลวงพ่อบอกว่าเคยไปที่
เอากาแฟ
พี่วินเอากับพี่ตรงอาจารย์ คะของพี่แจ๊สของดอกไม้ของพี่แจ๊ส
ที่
พอมา
เอกดุษฎี
5 4 3 2คิว
ครับวันนี้มารับปริญญาด็อกเตอร์นะครับจากมหาลัยโพธิศาสตร์นะครับเป็นด็อกเตอร์ใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วยักษ์ใครถ่ายนะ
เดี๋ยวหาพื้นที่
หน้า เดี๋ยวจะให้แกพูด มีไมค์มาไม่มันใส่ไม่ได้ให้แกพูด ก็ต้องลงมาอยู่ข้างล่าง
ต้องเสียง
เสียงไป
ต้องเสียงเงียบ
ฮะ เดี๋ยวต้องมาใกล้ๆโอเคได้
นี่ก็เป็นพิธี มอบปริญญาบัตรนะครับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับให้กับ คณะผู้บริหาร CEO รุ่นนี้นะครับจากมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่รวม หัวกะทินะครับรวม คนที่มีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับและทำความดีมา จนเป็นที่ประจักษ์ของสังคมนะครับทางมหาวิทยาลัยก็ได้มอบให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเพื่อจะได้มีกำลังใจไปทำงานให้กับชาติบ้านเมือง
ครับโพธิศาสตร์มาจากไหนครับอาจารย์
มหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์นะครับจดทะเบียนที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา
ครับ ของเราเนี่ยประเทศไทยยังไม่มีเนาะ
ไม่มีจดทะเบียนที่
จดทะเบียนอเมริกาแล้วก็กี่ประเทศรับรองครับอาจารย์
66 ประเทศ
66 ประเทศนะครับ
66 ประเทศนะครับ
ก็มีการเรียนการสอนทาง ออนไลน์
ออนไลน์ครับสอนออนไลน์มีตั้งแต่ตรีโทเอก
ที่อเมริกานี่ดังมากรุ่นที่แล้วได้ ไปจัดพิธีมอบปริญญาบัตรครับที่กงสุลไทย
ครับ ครับอันนี้เราเป็นรุ่นที่หนึ่ง
รุ่นพิเศษ
รุ่นหนึ่งรุ่นพิเศษ ครับ
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งรุ่นเดียวแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้าย
จังหวัดพิษณุโลกมากี่คนครับอาจารย์ครับ
มาทั้งหมดรวมกันแล้วก็14 คน
จังหวัดพิษณุโลกมา 14 คนนะครับหลากหลายอาชีพนะครับ
ครับ
ก็มีระยองกี่คน
ระยองมีกรุงเทพ
ระยองมีกรุงเทพนะครับมีหลากหลายอาชีพครับที่มาตรงนี้นะครับ
ครับโพธิศาสตร์ก็จะเดินต่อไปนะอาจารย์นะครับก็จะหาลูกศิษย์ปั้นลูกศิษย์ลูกหาเราไปให้ดังไปทั่วโลกเลย
ครับ
ครับอันนี้คนแล้วไปคนผมว่าหน่อยนี่ครับนี่
เดี๋ยวพี่ไก่นี่สำคัญ
พี่ไก่ครับพี่ไก่ครับเชิญครับ
อันนี้พี่ไก่แนะนำตัวเองนิดนึง
ครับผม ทำสถิตบูรณะเขตครับจากพิษณุโลกครับ
เป็นทำอะไรอยู่ครับเป็นใครมาจากไหนครับพี่
เจ้าของพิพิธภัณฑ์
ทำหลายอย่างครับ
เอาเลยพี่เอาโฆษณามา
โรงงานหล่อพระพุทธรูปจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราเป็นแห่งแรกแล้วก็ เป็นต้นแบบให้กับหลาย ๆ โรงงานในพิษณุโลกและในประเทศไทย
ครับ
ที่มาประกอบธุรกิจตรงนี้
ครับ ถือว่าดังนะพิพิธภัณฑ์จ่าทวีเนี่ยพิษณุโลกดังมาก
ดังมาก
นะครับใครไปก็ต้องไปเที่ยวนะครับ มีอะไรที่เป็นเด่นๆไหมครับที่นั่น
ที่นั่นก็เป็นพวกของใช้ของภูมิปัญญาไทย
ภูมิปัญญาไทยนะครับ
ใช่ครับ
คนนี้ครับคนนี้
มาอีกคนนึงคนนี้ครับคนนี้
เชิญครับ
อันนี้เพื่อนซีผม
ครับ
แล้วก็เป็นรุ่นน้องของท่านผู้ช่วยอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทวิสิทธิ์ปิ่นแก้วนะครับ เป็นเพื่อนคุณภูริพันธ์นะครับเป็นนักเรียนพลตำรวจนครบาลรุ่นที่60รุ่นเดียวกันคบกันมานานแล้วครับ31 ปีแล้วนะครับ แล้วก็คนนี้นะครับท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สิบตรีดร.กฤษพลเดชวิสัยนะครับรุ่นพี่ปริญญาโทของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ผมชอบพิกิตนะครับ ตรงที่ท่านรู้จักเปิดโอกาสให้คนอื่น มีเวทีได้แสดงออกนะครับ รู้จักแบ่งปัน ซึ่งคนในยุคปัจจุบันกำลังขาดนะครับ เพราะงั้น โพธิศาสตร์ ก็คือ
การ
สถานศึกษา
มาสัมภาษณ์ก่อน
ที่ทำให้คนมีโอกาสมายืนบนเวทีของสังคม และก็ของคนทั้งโลกได้นะครับ มาร่วมด้วยกันนะครับ มีอะไรก็ติดต่อ อยากจะตั้งเรื่องการเรียนนะครับตั้งแต่ผ่านท่าน อาจารย์กฤษได้นะครับครับผม
มาเร็ว
ที่รักของใครไม่รู้มา
มาเนี่ยคนสวยคนหนึ่งท่านด็อกเตอร์คนสวยมาก
มาด็อกเตอร์ใหม่
แนะนำตัวเองแล้วก็สัมภาษณ์บอกเลยธุรกิจทำอะไรมาจากไหน
อยู่ด้วยกันด้วย
ครับ
เอามา เอาเลยครับเอาเลยครับ แนะนำตัวเองเป็นใครเนี่ยอยู่ๆมาเป็นด็อกเตอร์ท่านเป็นใครนะ
สวัสดีนะคะ ชื่อนิสารัตนกุลนันท์นะคะ ก็ปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ Wedding Studio ครบวงจรนะคะ แล้วก็ยังทำในส่วนของการสอนแต่งหน้านะคะ ให้กับชุมชนแล้วก็ให้กับน้องๆ เพื่อ มีรายได้แล้วก็มีอาชีพนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับ มหาวิทยาลัยบริษัทนะคะพวกเราก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ท่านดร.กิตนะคะที่ให้โอกาสพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
นะครับเอาคนสวยเร็วคนสวยอีกหนึ่งมาอีกแล้วหนึ่งคนสวย อันนี้สวยมากท่าน เนี้ยเป็นดาวเหมือนกันมีดาวอยู่สองดาว
นี่ดาวรุ่นครับนี่ดาวของ
ดาวร่วง
ดาวรุ่นนะคะ
อันนี้มีดาวอยู่สองดาวไง
เดี๋ยวขอเล่นเชิญทางนี้ด้วยนะครับ
แนะนำตัวกัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มีความรู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะเพราะว่า
เป็นใครอ่ะ
ชื่อปริชาติวรรัตน์อยุธยานะคะมาจากพรหมพิรามพิษณุโลกค่ะ เป็นโอกาสที่ดีว่าสำหรับคนอย่างเราคนธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีสิทธิ์เลยที่จะมารับวุฒิด็อกเตอร์ตรงนี้นะคะแต่ว่าเรามีบทบาททางด้านสังคมแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วย อีกอย่างงานที่เราทำเกี่ยวข้องกับ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์กนกศักดิ์
เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สังคมแล้วอีกอย่างมันไม่มีในบทเรียนนะคะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบภาคภูมิใจมากเลย
อาจารย์ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับมหาลัยเรื่องอะไรครับ
เอาหันมองตรงนี้อย่าไปมองเขา
ก็ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอายัง
ยัง
โยนมาทางกล้องเลยนะ
อย่าเพิ่งกล้องถ่าย
โยนไปทางผม
เดี๋ยวทานหมดทานหมดแป๊บนึง
มา
โยนทางนี้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โยนไปทางผมไม่ได้ลงกลางกล้อง
เดี๋ยวป้าจะเป็นลมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
ให้มันลงตรงเนี้ยพยายามให้โยนตรงเนี้ยครับ
ใครนับใครนับ
ผมนับเองผมนับเองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกคนพร้อมพร้อมยัง
พร้อม
พร้อม 1 2 3 พร้อม1 2 3
เป็นพยานด้วยดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อย
ใครเป็นคนสัมภาษณ์
เดี๋ยวเพิ่ง on air แป๊บนึง
ให้เขานับแป๊บ
ประมาณ5 4 3ใครจะนำตัวก่อนครับ5 4 3 2 action
สวัสดีครับ ชื่อไรวินองค์สิงห์นะครับ มาจากจังหวัดระยองครับผม
ทำธุรกิจอะไรครับ
ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับสถาบันเสริมความงามนะครับ อยู่ที่ห้างแฟชั่นนะครับ หรือว่าห้างแหลมทองระยองครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ เอมิกาพิชาธนามัยค่ะ เปิดธุรกิจคลินิก All In Clinic ที่จังหวัดระยองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐมนต์พรหมจีนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจร้านอาหารค่ะ แล้วก็กำลังจะลงสมัครสมาชิกในพัทยา
หาเสียงไปเลยครับเดี๋ยวยงยูทูบพูดดังๆ
สวัสดีครับผมปราโมทจันทสอนครับ อยู่จังหวัดระยองครับผม ทำหลายอย่างมากครับผม ทำร้านอาหารผู้ประกอบการเรือท่องเที่ยวเกาะเสม็ดเปิดสำนักสักยันต์
อาจารย์บอกลูกศิษย์ทั่วโลกบอกเลยอาจารย์บอกเลย
เยอะครับผม
ลูกศิษย์อยู่ทั่วโลกตอนนี้
ทำหลายอย่างครับผมทำหลายอย่าง
แล้วก็ดีนะครับฝากท่านดรทั้งหลายไปด้วยที่มีธุรกิจทั้งหลายผมทำธุรกิจรอพอนะครับอย่าลืมอยากได้รอพอที่ไหนอยากที่ไหนอยากได้คิดถึงกันหน่อย
ครับ
ผมไปทั่วประเทศไทย แต่ทั่วโลกไม่ไปนะครับไปทั่วประเทศไทย
สิ่งที่ได้มาต้องนี้ต้องสัมภาษณ์สิ่งได้มาเป็นความภาคภูมิใจ
เป็นความภาคภูมิใจที่สุด
เป็นปริญญาชีวิตเป็นภูมิปัญญาชีวิตซึ่ง มาในใจของเราเองซึ่งมานอกกระบวนการของการศึกษานะครับกระบวนการของการศึกษาเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าอะไรได้หลายอย่าง ความสำเร็จ
บางคนเนี่ยก็บอกเรียนมา4 ปี ได้กระดาษ1 ใบแต่ชีวิตยังขอแม่เงินแม่ใช้อยู่เลย
บางคน
แต่ชุดที่มาอยู่เนี่ย หาเงินเลี้ยงพ่อแม่
บางคนเรียนมาเนี่ยไม่ตรงกับการศึกษาของตัวเองแต่สามารถยืนหยัดได้สามารถอยู่ได้ในชีวิต ทุกวันนี้แล้วก็มีความร่ำรวยนะครับผมประสบความสำเร็จในชีวิตเกิดจาก ความรู้นวัตกรรมความคิดเทคโนโลยีนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตัวเราเองนี่แหละนะครับแล้วก็คณาจารย์ต่างๆชี้แนะแนวทางให้เจริญเติบโตทุกวันนี้ก็เลยเป็นโพธิศาสตร์ต้นโพนะครับต้นโพก็คือ เป็นพืชชนิดหนึ่งซึ่งถามว่าทำไมถึงต้องใช้ต้นโพต้นโพเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในความเชื่อของพุทธศาสนาพุทธแล้วก็ต้นโพเนี้ยก็จะไปเจริญงอกงามเช่นใบปริญญาบัตรสีเขียวเนี่ยเปรียบเสมือน ใบโพเหมือนกันซึ่งณตอนนี้ไปเจริญงอกงามทั่วโลกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีถึงแม้ว่า มหาวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งจดอยู่ที่ต่างประเทศแต่ก็คือความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งซึ่งนะครับนิสิตนักศึกษามหาบัณฑิตเนี่ย ใช้ต้นโพต้นนี้ประกอบชีวิตแล้วก็จะเป็นต้นโพต้นต่อๆไปในอนาคตภายภาคหน้าครับผม
โอเคครับ นี่ท่านอาจารย์ผมเลยครับเนี่ย
อาจารย์ผมเหมือนกันครับ
เชิญแนะนำแล้วก็อาจารย์
แนะนำอะไรครับแนะนำมหาลัยเลยครับอาจารย์
ก็ขอแสดงความยินดีกับ มหาบัณฑิตหรือว่าบรรดาดุษฎีบัณฑิตทุกคนนะครับ คือหลักการในการเรียนรู้ของโลกยุคใหม่เนี่ยโลกสมัยใหม่เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าจะมาบล็อกกันอยู่เพียงแค่ว่าเรียนรู้ในสถาบันการศึกษา ในประสบการณ์จริงในชีวิตจริงเนี่ยนะครับหรือว่าหลังจากที่เราจบปริญญามาแล้วเนี่ยจะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็ตามจบมาแล้วก็ยังต้องเรียนต่ออีกเรียนอะไรครับเรียนเพื่อหาแสวงหาแนวทางของความสำเร็จของความหลุดพ้น ของความ ประสบความสุขความเจริญในชีวิตเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการศึกษาเช่นเดียวกัน วันนี้เนี่ย เราจะพบว่าบัณฑิตหรือดุษฎีบัณฑิตที่มารับปริญญาในวันนี้นะครับ เป็นปริญญาชีวิตเป็นการศึกษาที่เขาศึกษามากกว่าเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยปกตินะครับเพราะเขาเรียนมาทั้งชีวิต เขาจึงสมควรแล้วที่จะได้รับในสิ่งที่ ประกาศยืนยันว่าเขาเอกอุทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็คือความยินดี ก็ขอแสดงความยินดีให้กับทุกคนนะครับ
ยินดีด้วยทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กนกศักดิ์ลิขิตไพวันครับอาจารย์ของเราครับ
3 วันต่อ 1 ล้านนะผมหาอะไรที่แปลกๆให้ผู้ชมฮะ แม้แต่เรื่องอะไรที่แปลกนะครับที่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้นะวันนี้มาเรื่องเบาๆนะครับ61 ล้าน3 วันต่อ 1 ล้านคิดงี้ดีกว่านะผมหาคนดูมาดูที่ YouTube นะครับนี่นะบรรยากาศเดี๋ยวเราพาไปพบกับที่สัมภาษณ์ความสบายใจความดีใจของท่านที่มารับนะ ปริญญาต่างๆนะครับว่าเขามีความคิดอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะพาไปดูวิธีขั้นตอนต่างๆที่รับนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวติดตามผมไปนะครับแล้วก็จะมีบรรยากาศและบรรยากาศให้รวบรวมให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับวันนี้มาแบบเบาๆไม่มาแบบยิงกันไม่มีแบบขุดถ้ำละเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนสไตล์ขุดถ้ำวันเดียวดูไปตั้ง 2-3 แสนฮะเหนื่อยฮะเหนื่อย คนไม่เข้าใจก็มีคนว่าเจ้าหน้าที่ก็มีว่าราชการไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนี้พวกเขาไม่ไปทำเองหรอกครับ นะทุกคนมีความสามารถหมดแต่ตอนนี้เรามาอย่างนี้ดีกว่าเบาๆพิ้วๆบ้างเปลี่ยนบรรยากาศนะผู้ชมเนาะ